สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาอัปเดตสต็อกรถให้ลูกค้าชมนะ ถือว่าเป็นรถเก๋งนะคะที่น่าใช้งานแล้วก็ที่สำคัญนะคะผ่อนถูกๆ สบายๆเลย เดี๋ยวพามาชมนะคะ รอบคันของบริษัทกันเลยนะ มากันที่คันแรกคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Mobilio นะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เช่นเดียวกันนะ เป็นสีดำรถครอบครัวราคาถูกนะ คันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าโครเมียม สอง เส้น ทะเบียน ห้ากไก่นเนน แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ เป็นป้ายของกรุงเทพเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นรถบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆนะคะ เพียง ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง เป็นเครื่องเบนซินด้วย ค่างวดในการผ่อนบอกเลยว่าถูกมากๆนะคะ เพียง เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทเท่านั้นเอง คันนี้ลูกค้าได้เป็นแม็กแต่งซิ่งนะคะ ตัวน็อตที่แม็กนะคะ ทั้งหมด สี่ ลูก ได้แม็กแต่งซิ่งมาเรียบร้อยนะคะ ยางปี สิบแปด สัปดาห์ที่ สามสิบเก้า มาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็ติดฟิล์มให้ลูกค้ารอบคันเลย ที่จับก็จะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าตัวรถนะคะ ราคาถูกด้วยและที่สำคัญนะคะ ลูกค้าใช้ได้ยาวๆเลยนะ ลูกค้าที่มีงบน้อยนะคะ แล้วก็อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ด้านบนของตัวรถเลย นี่ ทะเบียน แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ ถูกใจคันไหนนะคะ คอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะ จำป้ายทะเบียนได้เลยนะคะ นี่มากันที่รูปหล่อคันนี้เลยดีกว่านะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้นะคะ รูปทรงรถนะคะ เป็นแบบตัวนี้นะคะ มีเช่นเดียวกัน คันนี้ก็เป็นรถบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวไฟได้ไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยเลย ทะเบียน หกกไก่เลาะคอละครัง แปดเจ็ดสามเจ็ด นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเลย สำหรับคนนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของ Honda บี อาร์ วี นะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทได้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์คันนี้ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่บอดี้ทุกอย่างเดิมๆเลย เป็นรถบ้านด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยเลยนะ มาพร้อมกับตัวที่กันลายเปิดประตูรถนะคะ อยากจะดูคันไหนเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ หรือว่า โทรมาสอบถามเอิญผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลย คันนี้ได้ยางปี ยี่สิบ นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ตัวน็อตห้ารู ตัวแม็กเป็น ทูโทนแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าบอดี้คันนี้นะคะ เดิมๆ เป็นในส่วนของตัว iVTEC ด้วย นี่ บี อาร์ วี นะคะ เป็น Honda บี อาร์ วี เลย สภาพสวยๆนะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยากดูภายในคันไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวเอิญส่งรูปรถให้ลูกค้าดูได้เลยนะ อ่า ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เป็นในส่วนของ Honda ซี อาร์ วี นะคะ คันนี้ก็ตัวไฟนะคะ เป็น Full แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม สอง เส้นนะคะ แล้วก็ราคาคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์น้อยมากเพียง แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก อี แอล นะ คันนี้สภาพรถนะคะ เป็นสีขาวเลย ลูกค้าที่อยากจะได้สีขาวก็ต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะ สภาพเดิมๆ คันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าป้ายแดงสีขาวก็ราคายังไม่ตกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรถนะคะ ไอ ดี Tech แบบนี้เลย มีกล้องหลังนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อย เป็นตัว ซี อาร์ วี นะ สีขาว บอดี้ใหญ่แบบนี้เลยนะ ถัดมาเลยดีกว่านะคะ เป็น Honda Mobilio นะคะ คันนี้อีกหนึ่งคันที่เป็นสีขาวเลย นี่สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้ของ Honda นะคะ ทะเบียน สี่กไก่ททหาร สามหนึ่งหกเก้า เป็นป้ายกรุงเทพนะ คันนี้เป็นรถบริษัทนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะ ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง บอกเลยว่าผ่อนสบายๆนะคะ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทนะคะ ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ศูนย์ บาทได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้รถไว้ใช้งานก็ต้องแนะนำเลยนะ ถัดมานะคะ สาวกของ Toyota Altis นะคะ ตอนนี้ Toyota Altis นะคะ ปี สิบเจ็ด นะคะ เข้ามามีประมาณ สิบถึงยี่สิบ คันเลยนะคะ ที่เป็นสต็อกใหม่นะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เป็นรถจากหน่วยงานเลย บอกเลยว่าสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ คันนี้ได้ไฟ multi reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียมสองเส้น ทะเบียน เจ็ดกไก่พพาน สามเก้าสองเจ็ด เป็นป้ายกรุงเทพเลย คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อยเลย จดทะเบียนเป็นสีเทานะคะ ติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยรอบคันเลยนะ นี่ให้ดูไฟท้ายด้านหลังนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะ Corolla Altis นะคะ สำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี บอดี้ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ นี่ บอกเลยว่าสภาพสวยๆ รอบคันเดิมๆเลย ถัดมานะคะในส่วนของคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ Honda Civic นะ คันนี้นะคะทะเบียน เจ็ดกไก่ททง สองหกแปดสาม ป้ายกรุงเทพมีโลโก้ของ Honda นะคะ อยู่ตรงกลางเลยเป็นเครื่อง iVTEC นะ สีบรอนซ์เงินหล่อๆแบบนี้เราก็มีนะคะ เป็นในส่วนของตัว Honda นะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ ปี สิบแปด ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ผ่อนสบายเช่นเดียวกัน เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลย บอดี้คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ ถูกใจคันไหนก็สามารถที่จะ โทรมาสอบถามเอิญได้นะ หรือว่าทักมาสอบถามได้เลย สีขาวก็มีนะคะ ลูกค้าขา คันนี้นะคะเป็น Honda Civic นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ เป็นสีขาวด้วย บอกเลยว่าสีขาวเป็นสีที่ขายดีและหายากมากๆในตอนนี้นะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ นี่บอดี้เดิมๆ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะ นี่ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ของคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับตัว ไอ วี Tech นะคะ ทะเบียน เก้ากไก่สบฤษี หกศูนย์เจ็ดแปด นะคะ คันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Civic เลย ถัดมาเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ ทะเบียน หกกไก่นอหนู สามแปดเจ็ดหนึ่ง นะคะ คันนี้นะ คันนี้ก็เปลี่ยนโฉมมาเรียบร้อยเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะ ปี สิบเจ็ด บอกเลยว่าสภาพสวยๆเดิมๆ สีบรอนซ์เงินเอิญมีเยอะมากเลยนะคะ ในตอนนี้ ถัดมานะคะ คันนี้เลย ทะเบียน หกกไก่ดอเด็ก หนึ่งสองหกหก นะคะ คันนี้ก็ เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยนะคะ คันนี้ได้ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเจ็ด ไมล์แสนหก ภายในนะคะ เป็นสีเบจเบาะหนังนะ นี่สภาพสวยๆเลยนะ มาที่คันนี้เลยนะคะ Toyota Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ยังเป็นโฉมเดิมอยู่นะคะ ปี สองพันสิบห้า กระจังหน้าโครเมียม สาม เส้นนะคะ ทะเบียน สี่สี่หนึ่งสาม นะ บอกเลยว่าราคาถูกนะคะ ราคาดี ผ่อนเพียง หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เท่านั้นนะ ลูกค้าที่อยากจะได้รถผ่อนถูกๆนะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะ ไม่ว่าจะปีลึกปีใหม่ปีเก่านะคะ เราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยเลย นี่ถัดมาเลยนะคะ Toyota Altis คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ทะเบียน หกกไก่สบฤษีเจ็ดหนึ่งเก้าสอง นะคะ ถัดมาอีกหนึ่งคันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้หล่อๆเลยนะคะ คันนี้อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สิบหก นะคะ สี แบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าเป็นสีน้ำเงินนะ มีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆนะคะ ถูกใจคันไหนก็ โทรมาสอบถามเอิญได้เลยนะคะ เพราะว่ามีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆนะคะ ในส่วนของออติสก็มีให้ลูกค้าเลือกเยอะเช่นเดียวกัน คันนี้ทะเบียน หกกไก่มม้า สองหกหนึ่งเก้า นะคะ คันนี้ได้เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ไม่แสนเจ็ด บอกเลยว่าสวยๆเดิมๆ คันนี้นะคะบอกเลยว่าตอนนี้มีออติสให้ลูกค้าเลือกแบบจุใจมากๆนะคะ เพราะว่าตัวรถมีแบบตั้งแต่ปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ให้ลูกค้าได้เลือกเลย คันนี้นะคะได้เป็น Toyota Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบหก แต่ว่า Minor Change ปี สิบเจ็ด แล้วนะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะ ทะเบียนนี้นะ ห้ากไก่วแหวน สองแปดเก้าหนึ่ง เลย ถัดมาเลยนะคะ ในส่วนของ Toyota Altis คันนี้นะคะ ทะเบียน สองกไก่ชอชิง เจ็ดศูนย์ นะคะ ป้ายทะเบียน สอง หลักนะคะ คันนี้เป็นป้ายกรุงเทพ มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ ที่เป็นไฟ multi-reflector อ่า ไม่ใช่นะ คันนี้เขาเปลี่ยนไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด วี นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลย นี่ ถัดมาเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวรถมีให้ลูกค้าเลือกเยอะนะคะ ห้ากไก่พอสำเภาหนึ่งห้าห้าเก้า นะ มาที่ Toyota Vios กันบ้างนะคะ ห้ากไก่ทอถุง สองสามหก นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพนะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบหก นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมจากเจ้าของคนเดิมนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ น้ำมันล้วน มีหลายคันเลยนะ ให้ลูกค้าได้เลือกแบบจุใจเลยนะคะ ถัดมาเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งให้เรียบร้อย พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ทะเบียน หกกไก่วแหวน แปดห้าห้าเจ็ด นะคะ มาดูกันที่ราคากันบ้าง คันนี้นะคะ เป็นเบนซินบวก แอล พี จี นะคะ น้ำมันแพงก็บวกแก๊สไปเลยสิคะลูกค้าขา คันนี้ได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว G ด้วย ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ได้ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดติดฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยเลย นี่มากันที่อีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าที่อยากจะได้โฉมหน้านะคะ ที่เป็นไฟ multi-reflector แล้วก็มีนะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ทะเบียน หกกไก่ชอช้าง แปดสามเจ็ดห้า นะคะ เป็นทะเบียนของกรุงเทพเลย คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว E นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท น้ำมันล้วนนะ ลูกค้าขาปี สิบเจ็ด ไมล์แสนสี่ นี่ บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็น Toyota Altis นะคะ หรือ Toyota Vios เราก็มีอีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้สีแดงนะคะ เราก็มีอีกนะคะ ทะเบียน ห้ากไก่รอเรือ เก้าศูนย์เจ็ดห้า เป็นป้ายกรุงเทพ คันนี้ได้ไฟนะคะ multi-reflector บอกเลยว่าเป็นสีแดงด้วย ที่สำคัญนะคะ ตัวรถสภาพสวยมากๆ สีเดิมด้วยนะ คันนี้ได้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์เพียง สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะ ลูกค้าขาไมล์น้อยมาก ราคาขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวดในการผ่อนนะคะ เพียงบอกเลยว่า หกพัน เจ็ดพัน เท่านั้นนะ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลย นี่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นในส่วนของตัว Mazda นะ Mazda เราก็มีนะคะ คันนี้มีไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับทะเบียนนะคะ เลขสวยด้วย สองขอไข่รอเรือ เก้าเจ็ดสี่หนึ่ง นะคะ ป้ายกรุงเทพ สีแดงหล่อๆแบบนี้เลย มาดูกันที่ราคากันนะคะ อุ๊ย ลูกค้าขา คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม นะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวปัจจุบันนะคะ เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้น ไม่น้อย และเป็นรถใช้งานด้วย บอกเลยว่าสภาพสวยเดิม นี่ คันสีส้มคันนี้บ้างดีกว่านะคะ สีส้มเราก็มีนะ เป็นในส่วนของ Toyota Yaris นะคะ ทะเบียน หกกไก่คควาย หนึ่งศูนย์หก นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเลย สำหรับคันนี้นะ ติดจองแล้วนะคะ แต่ก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง อี นะคะ เคสนี้คาดว่าลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะคะ รอลูกค้ารับรถนะ มากันต่อเลยดีกว่านะคะ คันนี้เลย เป็นนิสสันโนตนะคะ คันนี้นะคะได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อย ทะเบียน สองขอไข่ยอยักษ์นะคะ หนึ่งหกสามศูนย์ สาวกนิสสันรถครอบครัวนะคะ เราก็มีเช่นเดียวกันมาดูกันที่ราคา ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าขา ผ่อนถูกอีกแล้ว คันนี้ปี สิบแปด นะคะ ไมล์ แปดหมื่นหนึ่ง หูยน้อยมาก สภาพสวยๆเดิมๆนะ ลูกค้าที่อยากจะดูคันไหนเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามกันได้นะคะ สีสดๆพาสเทลเราก็มีนะคะ คือคันนี้เลยนะ เป็นนิสสันมาร์ช คันนี้นะคะ เขาเรียกว่า หน้าตาเขาจะเหมือนกบ แต่ว่าเป็นกบสีฟ้านะคะ ลูกค้าค่ะ ทะเบียนขอไข่ต่อเต่า สี่สี่สี่หก ทะเบียนระยอง แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนป้ายให้นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ คันนี้ราคาถูกด้วยนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตร ไมล์น้อยมาก เป็น อีโคคาร์ รถประหยัดน้ำมันนะคะ น้ำมันล้วนนะ คันนี้เป็นเบนซินล้วนเลย นี่ มากันอีกหนึ่งคันนะคะ อันนี้น้องกบสีดำนะคะ ตัวนี้ก็นิสสันมาร์ชนะคะ เครื่องสอง หนึ่งจุดสอง อี แอล บอกเลยว่า รถที่ประหยัดตอนนี้เราก็มีนะ ลูกค้าที่อยากจะได้รถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ แอร์เย็นเพียงพอนะคะ แล้วก็ขับสบายนะคะ ขับต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็ได้นะคะ คันนี้เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ มาดูกันราคากันดีกว่า ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบสอง ไมล์ แสนสามหมื่น ลูกค้าคะ บอกเลย คันนี้ ผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าค่ะ ได้เบาะหนังด้วยนะ สีดำนะคะดำเงาเลย บอกเลยว่าตาน้องไม่เหลืองนะจ๊ะ ได้แม็กแต่งซิ่งทั้งสี่ล้อนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากเลยนะสำหรับคันนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้รถที่เพิ่มปีขึ้นมาอีกนะคะ ก็ต้องแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ น้องตากบอีกแล้วนะคะ ทะเบียนสองขอไข่พอสำเภาสี่เจ็ดสี่ศูนย์นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปีสิบแปดนะคะ คันนี้ปีสิบแปดนะ แต่คันเมื่อสักครู่จะเป็นปีสิบสองนะคะ ต่างกันหลายปีอยู่นะคะ ลูกค้าขาหกปีได้เลย แต่ก็ได้รถปีใหม่ขึ้นมา เพิ่มราคานิดหน่อยนะคะ คันนี้ก็ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็แม็กเดิมแท้นะคะ เป็นแม็กกระทะ อ่า อยากได้สีขาวไหมคะ ลูกค้าขา สีขาวเราก็มีนะคะ เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ราคานะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียง หกพัน เท่านั้นนะ ลูกค้าขา ปีสิบแปด ไม่สองหมื่นเจ็ด สีขาวบอกก่อนนะว่าป้ายแดงนะคะ แพงกว่าสีอื่นนะคะ เราก็มีนะ ลูกค้าขา คันนี้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ทะเบียน หก เจ็ดสามเจ็ด สองขอไข่ลอลิง หกเจ็ดสามเจ็ด นะคะ อ่า สีขาวคันเล็กมินิมอลนะคะ เราก็มีนะ อีกหนึ่งคันนะคะ สีแดงนะ ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าลูกค้าที่อยากได้คือนิสสันนะ ตอนนี้มีรถให้ลูกค้าเลือกนะคะ มากถึง ห้าคัน นี่อีกหนึ่งคันคือสีแดงปีสิบเก้า ไมล์สี่หมื่น น้อยมาก ลูกค้าขา คันนี้นะคะ ทะเบียน สองขอไข่ลอลิง สามสามหกศูนย์ นะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เลย อ่าสำหรับคันนี้นะคะรอลูกค้ารับรถแล้วนะรอลูกค้ารับรถนะคะคันนี้นะต้องขออนุญาตรายงานก่อนนะคะว่า เป็นลูกค้าจาก YouTube เนี่ยแหละค่ะลูกค้าขาชื่อคุณไพฑูรย์จะส่งรถวันนี้นะคะช่วงเย็นเลย ทะเบียนนี้เลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้ปรับสภาพมาใหม่กิ๊บมากนะคะได้ไฟโปรเจคเตอร์เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว V นะคะ สำหรับเคสนี้นะคะลูกค้าออกรถแบบไม่เห็นรถนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่ไว้วางใจนะคะให้เอิญได้ดูแลรถแล้วก็มั่นใจในบริษัทเพชรยนต์นะคะที่ใหญ่โตมโหรีขนาดนี้นะคะเปิดมาได้ยี่สิบสามปีนะคะให้ลูกค้าได้มั่นใจด้วย สภาพคันนี้สวยๆเดิมๆบอกเลยว่า ปรับสภาพมากิฟ มาก สำหรับลูกค้าที่เล่นรุ่นนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเตรียมรถให้วันนี้นะคะส่งรถสไลด์ให้อย่างดีเลยนะคะนัดเตรียมให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าออกแบบไม่เห็นรถอยู่จังหวัดนครพนมด้วยส่งรถอีกทีก็เก้าชั่วโมงเลยนี่ ถัดมาเลยดีกว่านะคะ Isuzu Mu X มาดูกันก่อนนะในส่วนของราคาคันนี้ คันนี้ได้ปี สิบเจ็ด นะคะ ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ไม่ถึงแสนอีกแล้วนะคะ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดในการผ่อนนะคะ ออกรถศูนย์บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะ ลูกค้าที่อยากจะได้นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน เพราะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้นะคะ ได้รถปี สิบเจ็ด ด้วย มีไฟตัดหมอก ไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ทะเบียน หกกไก่มม้า สี่เก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ค่างวดในการผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าผ่อนสบายๆนะคะ ออกรถศูนย์บาท ลูกค้ารายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวไปเลยนะคะ นี่ ลูกค้าที่หาอยู่นะคะ Isuzu Mu X นะคะ สีดำก็ต้องแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เลย ทะเบียน เก้ากไก่วแหวน เจ็ดเจ็ดห้าสาม นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งภายในเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสองเส้นพร้อมโลโก้นะคะของ Isuzu นะ อืม คันนี้จองรอปล่อยเรียบร้อยนะคะ คันนี้เราก็ข้ามกันเลยดีกว่านะคะ อย่าไปแตะเขานะคะ เพราะว่าลูกค้าก็คาดว่าน่าจะรอรับรถแล้วนะ นี่อีกหนึ่งคันหล่อๆเลย เอาอีกแล้วนะครับสำหรับกระบะนะคะ สาวกรถกระบะเราก็มีนะคะ ลูกค้าขา แต่ต้องแจ้งก่อนนะว่าคันนี้นะคะ อัดคลิปลงไปไม่นานนะคะ ตัวรถเข้ามาแค่สามวันติดจองรอรับรถเรียบร้อยนะคะ คันนี้เลย เก้า อ่าไม่ใช่ค่ะ ทะเบียน แปดกไก่ยอยักษ์ สองห้าเจ็ดสี่ นะคะ มีไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกเรียบร้อย กระบะสี่ประตูยกสูงนั่นเอง คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดสองเก้า นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สี่ประตู เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สิบเก้า ด้วยโหเลขเก้าล้วนๆ สีขาว สี่ประตูยกสูงนะคะ บอกเลยว่าสวย เท่ หล่อ ทรงสปอร์ตไปเลย นี่ คันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวนิสสัน เซลฟี่ ลูกค้าค่ะ อยากได้รถที่ราคาถูกนะคะ ประหยัดน้ำมันก็ต้องอีกคันหนึ่งเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย สีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลง่าย รักษาง่าย สำหรับคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของนิสสันซิลฟี่เครื่อง หนึ่งจุดหก อี นะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบสาม ไมล์แสนแปดพันเท่านั้นนะ บอกเลยว่า body เขาเดิมๆ สวยๆเลย ภายในเขาได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ลูกค้าอยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะว่าชอบคันไหนนะคะ เดี๋ยวรีวิวแยกให้ลูกค้าชมเลย นี่ บอกเลยว่าตัวรถมีให้ลูกค้าเลือกเยอะนะคะ บริษัทใหญ่มากด้วยนะคะ ต้องให้ลูกค้าต้องบอกลูกค้าก่อนนะ รถกระบะลูกค้าอยากจะชมหรือเปล่าคะ เราก็มีนะ มากันที่คันนี้เลยดีกว่านะคะ เป็นในส่วนของนิสสันนะคะ Black Edition ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่นแปดพัน ตัวนี้เป็นแคปนะ กระบะแคปนะคะ สีขาวด้วย ไฟโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกเรียบร้อย ทะเบียน สามทเท่าต่อเต่า หกเจ็ดสามหก นะคะ ป้ายกรุงเทพเลย ตัวนี้เอิญมีรีวิวแยกนะคะ ลูกค้าที่อยากจะดูรีวิวแยกนะคะ ก็สอบถามเอิญได้นะคะ ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเอิญส่งลิงก์ให้นะคะ ใต้โพสต์เลย นี่ อีกหนึ่งคันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ กระบะยกสูง สี่ ประตูนั่นเองนะคะ ทะเบียน เจ็ดกไก่ทอฐานหนึ่งเก้าสาม นั่นเองนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเดิมแท้โรงงานนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ปี สิบหก ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้เอิญก็มีรีวิวเรียบร้อยนะคะ Black Edition คันนี้ก็มีนะ ลูกค้าที่อยากจะดูรีวิวคันไหนนะคะ คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอิญส่งลิงก์แนบไปให้นะ นี่สภาพสวยๆ มีรถให้เลือกเยอะนะคะ Fortuner เราก็มีนะคะ Fortuner ถ้าเป็นโฉมนี้นะคะ บอกเลยว่ามีให้ลูกค้าเลือกเยอะ สิบ คันไม่พอนะคะ ยี่สิบ คันไปเลยนะคะ ลูกค้าขามาเรื่อยๆเลยนะ สเปคสีนี้รุ่นนี้นะคะ คันนี้นะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกเดิมแท้โรงงานนะคะ เป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ ข้อดีคือลูกค้าสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะคะ เกี่ยวกับตัวรถนะ คันนี้ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สิบหก เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว V นะคะ ลูกค้าขา คันนี้ไม่แสนเก้านะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตร นี่ รถครอบครัวนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกเยอะ ถูกใจคันไหนมาคอมเมนต์คุยกันนะ คันนี้นะคะ ทะเบียน ห้ากไก่ทอพุเท่าหนึ่งห้าห้าเก้า นะคะ สนใจคันไหนนะคะ แคปป้ายทะเบียนนะคะ มาสอบถามเอิญได้นะคะ เดี๋ยวเอิญส่งรีวิวแยกไปให้ลูกค้าชมนะคะ ถ้าคันไหนที่ยังว่างอยู่นะคะ เอิญก็จะแจ้งลูกค้าเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคันไหนที่ยังไม่ว่างแล้วนะคะ ก็จะแจ้งลูกค้าให้ลูกค้าได้ทราบเลยนะ มีให้เลือกเยอะนะคะ ในส่วนของสาวกนะคะ รีในส่วนของตัวรถนะคะ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกเยอะนะคะ Legender เราก็มีนะ นี่ ถ้าตัว Legender นะคะ มีสีขาวให้ลูกค้าได้เลือกเยอะมากๆนะคะ บอกเลย ถูกใจคันไหนนะคะ แคปป้ายทะเบียนมาสอบถามได้นะรถตู้เราก็มีนะคะ ตอนนี้ นี่สำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังสนใจออกรถอยู่นะคะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย แอดไลน์มาหาเอิญนะคะ เบอร์นี้ได้เลยนะ บริษัทเปิดทุกวันนะคะ เปิดทำการตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ ถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เอิญเข้าทุกวันนะ ลูกค้าที่สนใจออกรถนะ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามข้อมูลในการออกรถกับเอิญได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกเยอะมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะ คลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ